อารมณ์สงบ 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 ทำไมต้องมีอารมณ์ที่สงบด้วย เพราะว่า ความเป็นปุถุชนนั้นมันมีอารมณ์ไม่สงบ เหมือนออกทะเลนะครับ เจอคลื่นเจอลมเจอฝน อยู่ตลอดเวลา เจอเปรียบเหมือนเจอโลกธรรม มีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาความเจริญความเสื่อม กระทบกระทั่งทุกวันทุกคืน ไม่ว่าเราเรียน สอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ มีงานไม่มีงานมีเงินไม่มีเงิน มีคนรักไม่มีคนรักนะครับ เราเจออารมณ์ที่ไม่สงบตลอดเลย แต่มนุษย์ก็โหยหาความสุขนะครับซึ่งความสุขจะได้จากอารมณ์ที่สงบ ความสุขไม่ได้มาจากความรู้จากการงานการเงิน ความรักสุขภาพที่ดีการงานที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดีหรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยความดีเด่นดังในโลก ใน สมมุติ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้อารมณ์ยิ่งกระเพื่อมยิ่งไม่สงบ เพราะว่า ถ้าเราไม่สงบอารมณ์เนี่ยมันจะมีสีอารมณ์ที่ทำให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยหวั่นไหววุ่นวาย เมา อารมณ์คืออารมณ์กำหนัด อารมณ์ขัดเคือง อารมณ์ลุ่มหลง อารมณ์มัวเมา ซึ่งอารมณ์เหล่านี้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาเนี่ย มันทำให้อารมณ์ไม่สงบ เมื่ออารมณ์ไม่สงบจิตใจก็พลอยไม่สงบไปด้วย สติก็ไม่สงบความรู้สึกนึกคิดคำพูดคำทำก็ไม่สงบ มันก็เลย เหมือนที่บอกเหมือนออกทะเลนะครับ มันจะเจอคลื่นลมมรสุม นะครับเจอน้ำหลาก ทำให้เส้นทางชีวิตนั้น เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดความไม่แน่นอน เกิดความทุกข์ เกิดความยุ่งยากลำบาก เกิดภาระปัญหา ซึ่งก็เป็นผลทำให้เกิดกรรมคือคิด พูดทำด้วยอารมณ์ที่ไม่สงบ เป็นกรรมที่ไม่ดี เกิดกิเลสกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองทำให้กิเลสนั้นครอบงำได้ เกิดความโลภความรักความโกรธความหลง เกิดวิบากคือความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายสับสนในชีวิต เกิดผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบกติกามารยาทในสังคม ซึ่งอารมณ์ที่ไม่สงบนี่เองคือปัญหา นะครับที่ทำให้ ทุกๆชีวิตทุกเพศทุกวัย เกิดความเสียใจร้องไห้ร้องห่ม เกิดความทุกข์ระทม เกิดความผิดหวัง เกิดความโศกเศร้าคร่ำครวญพิไรรำพันเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจขึ้นมา แต่ความเป็นปุถุชนอันยาวนานทำให้เราได้สำนึก ได้ระลึกได้ว่า มันมีอารมณ์ที่ไม่สงบมันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งคืออารมณ์ที่สงบ ก็คือการที่เรามีอารมณ์สงบเนี่ยความเป็นอริยเจ้าอริย สงฆ์อริยบุคคล หรือว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ย มันทำให้อารมณ์สงบได้ ครับเมื่ออารมณ์สงบแล้ว เราก็ไม่ต้องก่อกรรม ก่อกิเลสก่อวิบาก ซึ่งมันก็จะทำให้ชีวิตนั้นไม่เดือดร้อน ทั้งกายทั้งใจ นะครับไม่ยุ่งยากไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายไม่มีปัญหาไม่มีเรื่อง เพราะว่าผู้ที่มีอารมณ์สงบแล้ว จักสำรวมกายวาจาใจ จักสำรวมความรู้สึกสำรวมความคิดคำพูดการกระทำ เพราะว่าผู้ที่สำรวมแล้วระมัดระวังแล้ว ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมา ละความยินดีพอใจเพลิดเพลินรักใคร่ความอยาก ในอารมณ์ต่างๆได้ เพราะว่าอารมณ์ที่สงบนั้นมันจะไม่ก่ออารมณ์ แล้วอารมณ์อีก แต่ถ้าอารมณ์ที่ไม่สงบกำหนัดและกำหนัดอีก ขัดเคืองและขัดเคืองอีกหลงแล้วหลงอีกมัวเมาแล้วมัวเมาอีก ซึ่งมันก็เลย เป็นสันตติความสืบเนื่อง นะครับไม่จบไม่สิ้น คือมีเรื่องแล้วมีเรื่องอีกมีปัญหาและมีปัญหาอีกแก้แล้วแก้ไม่จบ ผูกพันผูกมัด นะระยะยาว มีเงื่อนไขของชีวิตมากมาย แต่ถ้าเรามีอารมณ์ที่สงบแล้ว ความสุขที่เราไขว่คว้ามาตลอดชีวิต เราก็จะ ได้ นะครับพบได้เจอได้เป็นเจ้าของแห่งความสุข นะครับถึงจะเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าสุขตลอดกาลก็แล้วแต่ ความสุขที่ไม่อิงอามิสความสุขที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุกามพัสดุกามหรือกิเลสกาม ความสุขที่ไม่ต้องทำตามใจตามอารมณ์ตามความคิดตามคำพูดหรือการกระทำของใคร ความสุขที่ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ความสุขที่เกิดจากความอารมณ์สงบ ครับเมื่ออารมณ์สงบแล้วมันเป็นนิพพานคือมันเย็น มันเป็นนิโรธคือความดับทุกข์ คนเราถ้าทุกข์มันดับก็มีความสุขคนเราถ้ามันดับความร้อนได้มันก็เย็น อารมณ์สงบแล้วมันว่างไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวาย นะครับอยู่คนเดียวก็ ไม่กระสับกระส่ายไม่กังวลกระวาย รู้สึกมีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขสงบเย็น ไม่ได้ขัดแย้งขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์กับใคร เพราะว่าอารมณ์ที่สงบนั้น มันเป็นคนหนักแน่น คนที่มีความเชื่อมั่น คนที่มีความปล่อยวาง คนที่ไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องราว ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามมา ท่านจะเลยให้เรามีอารมณ์ที่สงบเหมือนเราอยู่บนฝั่ง เห็นคลื่น ซัดมาเราก็ไม่เมาคลื่น เราก็ไม่ เวียนหัว นะครับเราก็ไม่แพ้ แต่ถ้าเรายังล่องเรือ อยู่ในทะเล เราก็ยัง มีอารมณ์ที่ไม่สงบเพราะว่าความไม่มั่นคง ความไม่แน่นิ่ง นะครับ มันก็ทำให้เรานั้น เจอการกระทบกระทั่ง ซึ่งมีอยู่ตลอดวันตลอดคืน ผู้ที่มีอารมณ์สงบแล้วนะครับสงบสติ สงบจิต สงบใจ สงบความรู้สึก สงบความคิดสงบปากสงบคำ สงบกายสงบมือสงบเท้าไม่คึกคะนอง เพราะว่าเกิดจากการที่อารมณ์สงบ เมื่ออารมณ์สงบแล้วไม่ต้องหนีไม่ต้องสู้ นะครับไม่ต้องอยู่ไม่ต้องไปไม่ต้องมาไม่ต้องมีไม่ต้องเป็น เพราะอารมณ์ที่สงบแล้วเป็นอารมณ์ที่ไม่ต้อง คอยแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคอยละคอยระวังเจริญรักษาอะไรอีก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งหมด แต่ถ้าอารมณ์ที่สงบแล้ว ของเราภายใน ภายนอกจะมีแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เยอะแยะมากมายสักปานใด ก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายนะครับเพราะว่าไม่ได้จุดชนวน ไม่ได้จุดติดต่อไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ถ้าภายในวุ่นวายภายนอกก็จะวุ่นวายไปด้วย เพราะธรรมชาติของภายนอกนั้นถึงจะเป็นป่าเป็นเขาเป็นถ้ำ ถ้าหากภายในไม่อารมณ์ภายในไม่สงบ เราก็จะรู้สึกว้าเหวเดียวดายเหงา ฟุ้งซ่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายเดือดร้อน มืดมนนะครับนั่งไม่ติดนอนไม่ติดนะครับอยู่ไม่สงบ ไม่มีความสุขอยู่ไม่เป็นอยู่ไม่เย็นอยู่ไม่ได้ แม้ว่าจะอยู่ในป่าในเขาในถ้ำในวัด นะครับแต่ถ้าผู้ที่มีอารมณ์สงบแม้จะอยู่ในเมืองอยู่ท่ามกลางตลาดห้างร้าน อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ทะเลอยู่ไหนๆก็เหมือนกันหมด นะครับเพราะว่าอารมณ์สงบ อารมณ์สงบจึงเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นในชีวิตประจำวัน ของทุกผู้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ เพราะอารมณ์สงบแล้วมันทำให้ไม่เครียด ไม่ทุกข์ไม่ทรมานไม่เดือดร้อน ไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวายไม่สับสนไม่กระสับกระส่าย ก็เลยมีชีวิตอยู่อย่างสว่างไสว มีความสุข มีความเบิกบาน มีความเยือกเย็น มีความผ่อนคลาย นะครับไม่ตึงตังไม่ขึงขัง นะครับ เพราะว่าอารมณ์ที่สงบนั้นมัน สามารถเอาอยู่ในเรื่องราวของโลกเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของสัตว์ของบุคคลของสรรพสิ่ง เพราะว่า ทุกๆชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้กำลังเป็นไปกับความทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ทั้งรูปธรรมนามธรรมก็เป็นเรื่องของ ประสบสิ่งที่ปรารถนาไม่น่าปรารถนาบ้าง ครับน่าพอใจไม่น่าพอใจบ้างถูกใจไม่ถูกใจบ้างสุขทุกข์เฉยๆ ยินดีไม่ยินดีบ้างยินร้ายไม่ยินร้ายบ้าง มันมีทั้งคุณและโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์สาระและไม่ใช่มีสาระ ผสมผสานกลมกลืน เป็นเกลียวกันอยู่ทั้งชีวิตณทุกทิศทุกทางทุกหนทุกแห่ง ท่านก็เลยให้เรานั้นสงบ อารมณ์ ครับเมื่ออารมณ์สงบแล้วนะครับมันก็เป็นศีลเป็นสมาธิ เป็นปัญญาเป็นศรัทธาเป็นความเพียร เป็นความไม่กังวลไม่ยึดถือ เป็นความไม่วิตกทุกข์ร้อนกับชีวิต เพราะว่าทุกๆชีวิตที่เกิดมานี้มันเป็นกรรมเก่า ถ้าหากเราไม่อารมณ์ไม่สงบกรรมมันกำเริบ แถมด้วยกิเลส กำเริบ วิบากก็กำเริบ จากที่มันน้อยมันก็ดูมากจากที่มัน เล็กน้อยมันก็ดูยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราสงบอารมณ์แล้วมันก็เท่านั้นเอง มานิดนิดหน่อยหน่อยแล้วแล้วไปไม่อะไรกับอะไร นะครับ เราก็เลยไม่ต้อง ทุกข์ร้อนวุ่นวายสับสนหรือว่าทุกข์ทรมาน อารมณ์สงบนะครับแล้วจะพบความสุขที่แท้จริง เพราะความสุขนั้นเกิดจากความสงบความสุขไม่ได้เกิดจาก วัตถุกามสินค้าแบรนด์เนมที่มีค่ามีราคามีความหมาย ปัจจัยสี่เครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่ยารักษาโรคหรือเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภค หรือว่าได้กินได้เที่ยวได้เล่นตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก หรือว่าได้เสพกาม ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของชั่วคราว นะครับเป็นทุกข์ถาวรแต่เป็นความสุขที่ไม่มีอยู่จริง แม้เราออกบวชออกปฏิบัติแล้วเราก็ยังทุกข์ถ้าเรายังไม่อารมณ์ไม่สงบ เพราะจะมีการแสวงหาพรหมจรรย์แสวงหาลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร แสวงหาความดีเด่นดังแสวงหาสัปปายะ ซึ่งสิ่งที่เราแสวงกันทั้งหมดเนี่ยตัณหาพาเพลินหมด นะครับเราก็เลยอารมณ์ไม่สงบเมื่อได้สัปปายะแล้วมรรคผลนิพพานไม่เกิด ก็จะรู้สึกเสียเวลา นะครับเสียเวลาเสียโอกาส ในการใช้ชีวิตทางโลกทางธรรม ท่านก็เลยให้เรานั้น สงบอารมณ์ ครับเมื่อสงบอารมณ์แล้วมันเป็นมรรคเขาเรียกทางแห่งความสงบ ก็จะเป็นสัมมามรรค ก็จะมีความรู้ชอบหลุดพ้นชอบเกิดวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ นะครับเกิดความไม่กำเริบแห่งใจเกิดอาสวัคยญาณเกิดมรรคผลนิพพาน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเกิดมาจากอารมณ์ที่สงบทั้งหมดเลย ถ้าเรามัวแต่ว่าวุ่นวายกับเรื่องทานศีลภาวนา เรื่องโลกธรรม เรื่องความดีเด่นดัง เราก็ยัง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่จบไม่สิ้น เขาเรียกว่ายังซ่อมยังสร้างยังซ่อมยังไม่เสร็จ แล้วเราจะเอาไปใช้อะไรได้ ชีวิตเรา ถ้าเรายังเอาไปใช้ไม่ได้เหมือนรถยังสร้างยังซ่อมยัง ไม่เสร็จเราก็ใช้ไม่ได้การที่เรามีสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรม เราจะไปภาวนาประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง รับสิ้นสงสัยหรือว่า บรรลุมรรคผลนิพพานนั้นบรรลุธรรมนั้นก็ไม่มีโอกาสเลยคือทางโลกถ้าเรายังไม่มีความรู้ไม่มีทักษะเทคนิคประสบการณ์ ไม่มีความเชื่อมั่น นะครับไม่มีเครื่องมือไม่ลงมือทำ เราก็ยังได้แต่คิดได้แต่พูด แต่ยังไม่เห็นผล นะครับเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของ นะครับเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นหน้าเป็นตา ซึ่งบางอย่างทำไปแล้วมันก็ไม่จบมันไม่ได้ความสุขมันเหนื่อยมันได้มันมีมันเป็นแล้วมันก็เหนื่อย หลับกินเสพกามเที่ยวเล่นพักผ่อนทำความดีแต่มันไม่จบเพราะว่าอารมณ์ไม่สงบ ก็ยังกระทบกระทั่งกับเจ้านายกับลูกน้องกับเพื่อนคู่ค้าคู่ชีวิต ญาติพี่น้องสรรพสัตว์ ศิษย์อาจารย์ มันยังไม่สงบ เพราะว่ายังเหมือนเดิม คืออารมณ์ยังไม่สงบ อารมณ์ยัง คลุกรุ่นยังพลุกพล่านยังเร่าร้อนยังวุ่นวาย ยังเดือดร้อน ยังมีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นลงพัก ยังมีเกิดแก่เจ็บตายไป วัดไปโรงพยาบาล กับชีวิตยังไม่จบ อารมณ์สงบมันจบนะครับมันจะนิพพาน อารมณ์สงบคือมันไม่มีอารมณ์ที่จะต่ออารมณ์ มันก็เลยไม่มีทุกข์เกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดทุกข์ดับ ไม่มีตัณหาเกิดดับเกิดดับ ไม่มีราคะโทสะโมหะเกิดดับ ไม่มีนันทิไม่มีฉันทะไม่มีราคะไม่มีตัณหา ก็นิพพาน อารมณ์สงบ สงบโลกสงบธรรม อารมณ์โลกอารมณ์ธรรมก็สงบหมด อารมณ์ความฝันความจริง อารมณ์สมมุติอารมณ์สัจจะ อารมณ์สงบหมดเขาเรียกว่าสงบทั่ว เหมือนโลกธาตุ สงบทั้งหลักปริยัติหลักปฏิบัติหลักปฏิเวท สงบหมดก็เรียกว่าอารมณ์สงบ สงบทุกทิศทุกทางทุกหนทุกแห่งทุกเรื่องราว อารมณ์สงบเขาเรียกว่าอนารมณ์นิพพานมันจะเป็นอารมณ์คืออารมณ์มันสงบแล้ว เหมือนไฟที่มันลุกโพลง แล้วมันหมดเถ้าถ่านและหมดฟืนหมดฟันหมดไฟแล้วหมดเชื้อแล้ว เหมือนเทียนที่หมด ฟันหมดไฟหมดไส้หมดเทียนแล้วไม่มีอะไรเหลือเขาเรียกดับไม่เหลือ เกิดวิราคะจาคะปฏินิสสวิมุตติ นะครับ ดับไม่เหลือ นะครับ ไม่อาลัยอาวรณ์ละ นะครับเรียกว่าสงบอารมณ์ ทำไมต้องสงบอารมณ์ด้วยก็เพราะว่าถ้าเราไม่สงบอารมณ์เราจะไปอารมณ์ อบายอารมณ์ สวรรค์อารมณ์พรหมอารมณ์ยมโลก อารมณ์มนุษย์อารมณ์สรรพสัตว์อยู่ ยังเป็นอารมณ์อยู่ยังปรุงแต่งยังวิตกวิจารณ์วิจัย ยังโน่นนี่นั่น ยังจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้เอาเท่าไหร่ก็เอาไม่จบ อยากเท่าไหร่ก็ไม่หยุดอยาก ต้องการเท่าไหร่ก็ไม่หยุดต้องการ ก็เรียกว่าอารมณ์ไม่สงบ เมื่ออารมณ์ไม่สงบก็ยังดิ้น นะครับยังดิ้นยังไม่หายจากทุกโศกโรคภัยไม่ว่าโรคกิเลสโรคกรรมโรค ไวรัสต่างๆฉะนั้นให้อารมณ์สงบ นะครับแล้วเราจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน เราจะสิ้นทุกข์สิ้นโศกสิ้นโรคสิ้นภัยสิ้นหนี้สินสิ้นภาระสิ้นกังวล สิ้นความเครียด อารมณ์สงบ นะครับจบนิพพาน นะครับอารมณ์สงบ ให้ทุกท่านทุกคนมีอารมณ์ที่สงบ นะครับและชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข มีสันติสุข กับชีวิตท่านจะไม่มีการเบียดเบียน จะเต็มไปด้วยศีลทานศีลภาวนา เต็มไปด้วยความเสียสละไม่เห็นแก่ตัวการแบ่งปันการช่วยเหลือ อารมณ์สงบ เพราะถ้าเราอารมณ์ไม่สงบเราไปเกี่ยวข้องกับคนกับสัตว์กับวัตถุกับอะไรก็แล้วแต่ มันจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาพอใจไม่พอใจ ถูกใจไม่ถูกใจชอบไม่ชอบยินดียินร้าย ก็ทุกข์เหมือนเดิมอีกไม่คุ้มค่าการใช้ชีวิตการลงทุน ในการทำความดี นะครับไม่ว่าทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องทำด้วยใจที่อารมณ์ที่สงบ ครับแต่เป็นเรื่องทานศีลภาวนาสงเคราะห์โลกสงเคราะห์ธรรมสรรพสัตว์ ทุกสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ จะช่วยกันก็ ต้องทำด้วยอารมณ์ที่สงบทำแล้วแล้วไปไม่อะไรกับอะไรไม่ติดอกติดใจ นะครับไม่จำไม่ ถือเป็นบุญเป็นคุณอะไรทำแล้วแล้วไปทำแล้ววางทำแล้วปล่อยทำแล้วสลัดสละละคลายทำแล้วดับ มันเทียนให้แสงสว่างแล้วก็ดับไป เทียนไม่ได้เอาคุณค่าอะไรของใคร ให้แสงสว่างแล้วก็ดับไปไม่ได้รอให้ใครมาเติมเทียนเติมขี้ผึ้งเติมไส้เติมแสงสว่างดับแล้วดับไปแต่ละแท่งแต่ละแท่ง การที่เราทำอะไรก็ตามเพื่อโลกเพื่อธรรมเพื่อคนเพื่อสัตว์ เพื่อสังคมเพื่อครอบครัวเพื่อคนรัก ทำแล้วแล้วไปทำด้วยอารมณ์ที่สงบ จะได้ไม่ติดค้างจะไม่ติดคา ทำแล้วดับทำแล้วเย็นนะครับทำได้เป็นประโยชน์จริงๆไม่มีอามิตร อารมณ์สงบนะครับให้ทุกท่านทุกคนอารมณ์สงบดีๆด้วยกันนะครับ อารมณ์สงบแล้วประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานโชคดีวาสนาดีบารมีที่ดี ไม่เกิดโทษเกิดทุกข์ไม่เกิดความประมาทเสื่อมทุกข์ในภายหลัง ก็จะสำเร็จประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ อารมณ์สงบ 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 นะครับ อารมณ์สงบนะครับ อย่าลืมอารมณ์สงบ อย่าลืมอารมณ์สงบนะครับ